ใครที่เมื่อยขามากๆ อยากให้ลองกลุ่มท่านี้นะครับ กลุ่มท่านี้ยืดขาด้านหลัง ยืดขาด้านในรวมไปถึงขาหนีบด้วย ต้องลองครับ กลุ่มท่านี้เป็นกลุ่มบูมาสนะ บูมาเนี่ยก็คือภูมิเนี่ยนะฮะ พอสำเภาสระอู มอม้าสระอิเนี่ยที่แปลว่าแผ่นดิน ก็เป็นเพราะว่าเราจะทำเนี่ย เดี๋ยวตัวเราเนี่ยจะโน้มไปหาพื้นดิน ขาเราก็จะอยู่กับพื้นดินด้วยเหมือนกัน ต้องลองดูนะครับ เริ่มต้นจากท่าเตรียมครับ นั่งแยกขาให้ได้มากๆนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นหายใจเข้ากางแขน หายใจออกมือซ้ายไพล่หลังนะครับ มือขวาจับหัวแม่โป้งหรือปลายเท้าซ้าย ยืดเอวเห็นไหมฮะ ยืดเอวตรงนี้นะครับ ยืดแล้วค่อยโน้มตัวลงไป หน้าผากหาแข้ง ข้อศอกหาพื้นเท่าที่ได้ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ผ่อนคลาย เนี่ยยืดหลังขามากๆเลยนะครับ ค้างไว้ 3-6 ลมหายใจ จากนั้นเข้ากลับขึ้นมา ออกเปลี่ยนข้าง มือขวาไพล่หลัง มือซ้ายจับปลายเท้าขวาหรือนิ้วโป้งเท้าขวานะครับ แล้วค่อยๆโน้มตัวลงไปหน้าผากหาแข้งข้อศอกหาพื้น ทุกอย่างทำอย่างช้าๆตามร่างกายอนุญาต หายใจ เสร็จแล้วเข้าขึ้น กลับขึ้นมาแล้ว แขนสองข้างชูขึ้น มือผายไปด้านหน้า ดูดีๆนะฮะ ออกเอียงซ้าย มือสองข้าง จับขอบเท้าซ้ายด้านนอก ตาของเรามองไปที่ปลายเท้าขวา หูซ้ายหาเข่าซ้ายหรือแข้งซ้ายตามเท่าที่ได้ หายใจครับ 6 ลมหายใจเช่นกัน สมมุติว่าครบแล้ว เข้าขึ้น เปลี่ยนข้างมาทางขวาบ้างครับ หายใจออก มือขวาจับ มือซ้ายจับ ตามองเท้าซ้ายครับ หูขวาหาเข่าหรือแข้งขวาเท่าที่ได้ หายใจ 6 ลมหายใจสมมุติครบแล้วเข้าขึ้น เสร็จแล้วมากางแขนนะครับ ออก อันนี้เราเอาแบบง่ายๆ ท่าดอกไม้บาน วางศอกลงตรงหน้านะครับ ยืดเอวยืดหลังให้เต็มที่ แล้ววางคางลงไปบนมือ ผมเรียกท่าดอกไม้บานนะ คนอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้ หายใจไว้นะครับ 6 ลมหายใจเหมือนกัน จากนั้นหายใจเข้ากลับขึ้นมากางแขน หายใจออก คราวนี้ท่านมี2 option ท่านจะเอาหน้าผากลงก็ได้หรือคางตั้งขึ้นก็ได้ มือสองข้างจับปลายเท้า หน้าผากลงก็แบบนี้ คางตั้งขึ้นก็แบบนี้ สิ่งที่ต้องการก็คือเราต้องได้พักผ่อนคลายคอบ่าไหล่เห็นไหมครับไหล่แตะพื้นนะครับ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือขาหนีบเรานะครับ กล้ามเนื้อขาด้านในของเราเนี่ยโอ้โห ต้องได้ยืด จากนั้นครับ มือสองข้างวางข้างๆหัวไหล่ หรือใต้หัวไหล่ หายใจเข้าดันตัวขึ้น ออกปากเป่าพัก